สวัสดีครับพบกับผมธนชาติ ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับฟิโลเดนดรอนตัวต่อไปนะครับ ซึ่งเป็น ต้นไม้ที่นักสะสมนิยมสะสมกันนะครับ สามารถสร้างมูลค่าได้นะครับ ตัวนี้มีทั้งใบเขียวและก็ใบด่างนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าฟิโลเดนดรอนหูช้างครับ เพราะหู เขาจะคล้ายกับหูช้างนะครับ ก็ใบก็ผมพูดผิดใบก็จะคล้ายหูช้างนะครับ แตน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 อ่ะใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ฟิโลเดนดรอนหูช้างตัวนี้ก็เป็น สายพันธุ์ที่นักสะสมนิยมสะสมนะครับ ก็หา ซื้อได้นะครับ ฟิโลเดนดรอนหูช้าง ถ้าเป็นฟิโลเดนดรอนหูช้างชนิดใบด่าง